ครับ เร่งได้นะครับ แต่พอเราเอาไปใช้งานนะครับ ปรากฏว่า รถวิ่งไม่ออกนะครับ แต่สำหรับ ระบบไฟเร่งออกอยู่นะครับ ระบบเกียร์ก็เร่งออกอยู่ ครับผมมาดูช่วงล่างกันเลยครับผม
ซุมหาไร่ได้หมดเด้เขาว่าซุมหน้าหาไร่
ครับผม ตัวนี้สงสัยฝืดเกินไปนะครับ
บ่แม่นอันนี้ข้อยตีให้เจ้า 4ไร่ที่ว่าได้4ไร่นั่นล่ะมันได้ 11,340 บาทอยู่
สายพานก็ตึงเกินไปครับ เราลองมา ละสายพานออกนะครับให้สายพาน อ่อนกว่านี้นะครับ อันนี้มันตึงเกินไป
เออ
แสดงว่าเขา
ก่อนอื่นเราก็ต้องใช้ปากแกเบอร์ 10 นะครับ
อันนี้ข้อยก็บ่รู้แต่ว่า
ขันตัวนี้นะครับ
เพราะว่าข้อยลงวันที่เท่ากันเบิดแหม
ทั้งสองด้านนะครับ ขันตัวนี้ทั้งสองด้าน
ว่า
เออของข้อยของเจ้าของยายแสนของไผข้อยก็ลงวันที่เท่ากันเบิดแหมคันมันได้มันก็ต้องได้คือกันเพราะว่ามันเป็นข้าวเหนียวคือกันเบิด
แล้วก็ แกเบอร์ 14ครับ ขันเพลาด้วยนะครับ
อีนี่ได้ 13,000 กว่าบาท
เพราะว่าจะได้ขยับง่ายๆ
13,000
ขยับสายพานเข้าออกง่ายๆนะครับ
เออ 13,300กว่าบาท
หน้าหาไร่บ่
เออหน้าหาไร่ถ้วน
อันนี้ที่ไรมันไหนฮอดมื้อนี้เนาะ
ของเจ้ามันต้องได้1,000โอ้11,340บาท
1,300กว่า
11,340
ถอดออกแล้วนะครับสำหรับ
ประกันบ่
เออ
ล้อหลัง
แสดงว่าต้องไปหาเงินประกันของเขาอีกต้องเอาเงินประกันให้บ่พอซั่นว่า
เพราะว่าข้อยลงข้าวเหนียวเบิด ซุคนเดะ ลงให้เป็นข้าวเหนียวเบิดซุคนวันปลูกข้อยก็วันปลูกก็วันที่ 15 พฤษภาเบิดวันเกี่ยวก็15 พฤศจิกาเบิด
ครับถอดออกมาเลย จะได้เติมลมด้วยยางก็อ่อน
มันต้องได้เท่ากันอยู่แล้วเพราะว่าข้อยลงเท่ากันเบิดแหม
คันหาไร่มันได้หมื่นกว่าก็สิแม่นล่ะ
อย่าลืมปลดเบรกด้วยนะครับ
หาไร่หาไร่มันได้13,000จักร้อยบุ
ปลดเบรกออกด้วยนะ
ว่ามันลื่นกัน2 ไร่มันก็ได้เกินกันหลายแท้
อย่าลืมปลดเบรกออกด้วย
แสดงว่ามันเอาของเราไปก็หลายๆตัว
เออ ต้องเว้ากันว่าให้กันเท่าใดแท้ให้ค่าเพิ่นอั่น ดำเนินเรื่องให้นั่นเท่าใดแล้วเงินมันก็สิเหลือเท่าใด
เงินน่ะปัญหา
เออ
เติมลมกันเลย
มันไหนมาบ่ครบบัดมันเอาไป
ครับต้องเอาท่านี้เลยถึงจะได้ ตัวนี้เป็นหางปลา ตึงสายพานนะครับ โอ้ อันนี้ก่อน